คงจะเคยตั้งใจใฝ่ฝัน อาจจะคิดถึงวันข้างหน้า อาจจะเคยมั่นใจในวันเวลา อาจจะหวังว่าเป็นไปดังตั้งใจ
อืมคิดออกแล้วไทเกอร์เสือ ตาเธอแล้วเจอรี่
อ๋อ คิดออกแล้ว
อ๋อ นี่ไง ได้แล้ว R A T แรดหนู
เอางี้ก็แล้วกัน
ข่าวด่วนพี่เจนนี่เนี่ยเขาได้รางวัลมารยาทดีเด่นของโรงเรียนด้วยนะหุยได้โล่ด้วยอ่ะแบบสุดยอดมากเลยเท่มากเลยอ่ะ
เขารู้แล้วเวอร์
รู้กันแล้วเหรอ
ดูแล้วแต่ทำได้ดีไม่เท่าเขา ไม่ใช่ว่าเราไม่ไม่มีมารยาทหรอกนะ เวลาเราเจอผู้ใหญ่เราก็ไหว้หมดแหละ แม่เราสอนไว้เป็นเด็กต้องอ่อนน้อม เพียงแต่ท่าทางเรายังไม่อ่อนช้อยงดงามก็เท่านั้นแหละ
แหมของเงี้ยมันก็ต้องมีการฝึกซ้อมมั่งแหละ มันก็ต้องทำแบบช้อยๆสวยๆอย่างเงี้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณปี๊ดสวัสดีค่ะคุณเวอร์
หุยเจอรี่เนี่ยทำสวยมากเลยนะ แต่ผิด การไหว้อย่างเงี้ยมันไหว้พระแล้วนิ้วโป้งอย่างเงี้ยไหว้พระแล้ว
อ้าว แล้วถ้าจะทำไม่ถูกต้องทำไงอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวดูนะอ้าวเต็มเต็มเต็มพร้อมเต็มพร้อม
อ้าวกำลังคุยอะไรกันอยู่เหรอเสียงเปรี้ยวเชียว
อ้าวพี่เจนนี่มาพอดีเลย เพื่อนๆเขาอยากรู้ว่าทำไมอ่ะพี่เจนนี่เขาไหว้สวยจังพี่เจนนี่ช่วยสอนหน่อยได้ไหมครับ
อ้าวแล้วทุกคนอยากไหว้สวยไม่ได้เหรอ
ก็เมื่อกี้คุยเรื่องพี่เจนนี่อยู่นั่นแหละ ก็เรื่องที่พี่เจนนี่ได้รับรางวัลมารยาทดีเด่นของโรงเรียนไง เมื่อกี้เจอรี่ก็ลองไหว้ดูหนูว่านะ คนที่ไหว้สวยเนี่ยมีเสน่ห์เนาะผู้ใหญ่เห็นผู้ใหญ่ก็รักก็เอ็นดู
ถูกต้องแล้วแหละนะ แต่ที่สำคัญนะ การที่เราเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตน ยิ้มง่ายไหว้ก่อนเนี่ย ก็จะเป็นทางมาแห่งบุญซึ่งเรียกว่าอปจายนมัยพี่เจนนี่เนี่ยก็เลยชอบฝึกเรื่องมารยาทไทยไงล่ะ
แล้วทำยังไงพวกเราถึงจะไหว้สวยเหมือนพี่เจนนี่ล่ะคะ
ถ้าอยากรู้จริงๆแล้วก็ได้เลย
มารยาทชาวพุทธ หมายถึงกิริยาวาจาที่ถือว่าสุภาพเรียบร้อย ที่ชาวพุทธพึงปฏิบัติต่อกัน การประนมมือ การประนมมือหมายถึงการกระพุ่มมือทั้งสองประกบกันไว้ระหว่างอก โดยปลายมือตั้งขึ้นข้างบน นิ้วมือทั้งสองข้างทุกนิ้วชิดติดกัน อย่าให้นิ้วหัวแม่มือก่ายกัน ข้อศอกทั้งสองข้างแนบชิดลำตัว การประนมมือจะเป็นท่าเตรียมของการไหว้และการกราบ การไหว้ การไหว้เป็นการแสดงความเคารพแบบไทย การไหว้แบ่งออกเป็นสามแบบตามระดับของบุคคลดังนี้ หนึ่ง การไหว้พระ สอง การไหว้ผู้มีพระคุณและผู้มีอาวุโส สาม การไหว้บุคคลที่เคารพนับถือทั่วไป อันดับแรกเราจะมาเรียนรู้เรื่องการไหว้ระดับที่หนึ่งก่อนนะคะ การไหว้พระจะต้องประนมมือ ใช้นิ้วหัวแม่มือจรดระหว่างคิ้ว ปลายนิ้วชี้จรดตีนผม สำหรับผู้ชายให้ค้อมตัวลงให้ต่ำ ผู้หญิงให้ถอยเท้าข้างใดข้างหนึ่งที่ถนัด แล้วย่อตัวลงพองาม เรามาดูกันทีละขั้นตอนนะคะ จังหวะที่หนึ่ง ยืนตรง ประนมมือนิ้วชิดกัน ปลายนิ้วตั้งขึ้นอยู่ระหว่างอก ข้อศอกทั้งสองข้างแนบชิดลำตัว จังหวะที่สอง ยกมือประนมขึ้นไหว้ ให้หัวแม่มือจรดระหว่างคิ้ว ปลายนิ้วชี้จรดหน้าผาก ผู้ชายค้อมตัวลงให้ต่ำ ผู้หญิงถอยเท้าข้างใดข้างหนึ่งที่ถนัด แล้วย่อตัวลงพองาม การไหว้ระดับที่สอง ไหว้ผู้มีพระคุณและผู้มีอาวุโส ได้แก่พ่อแม่ปู่ย่าตายาย และผู้ที่เคารพนับถืออย่างสูง เราจะไหว้โดยยกมือที่ประนมขึ้น ให้หัวแม่มือจรดปลายจมูก ปลายนิ้วชี้จรดระหว่างคิ้ว ผู้ชายให้ค้อมตัวลงน้อยกว่าระดับการไหว้พระ ผู้หญิงย่อเข่าลงน้อยกว่าระดับการไหว้พระ โดยถอยเท้าข้างใดข้างหนึ่งเล็กน้อย พร้อมกับยกมือขึ้นไหว้ เรามาดูกันทีละขั้นตอนนะคะ จังหวะที่หนึ่ง ยืนตรง ประนมมือนิ้วชิดกัน ปลายนิ้วตั้งขึ้นอยู่ระหว่างอก ข้อศอกทั้งสองข้างแนบชิดลำตัว จังหวะที่สอง ยกมือประนมขึ้นไหว้ ให้หัวแม่มือจรดปลายจมูก ปลายนิ้วชี้จรดระหว่างคิ้ว ผู้ชายค้อมตัวลงน้อยกว่าระดับการไหว้พระ ผู้หญิงย่อเข่าลงน้อยกว่าระดับการไหว้พระ โดยถอยเท้าข้างใดข้างหนึ่งเล็กน้อย พร้อมยกมือขึ้นไหว้ การไหว้ระดับที่สาม ไหว้บุคคลที่เคารพนับถือทั่วไป ใช้สำหรับไหว้ผู้ที่อายุมากกว่าตน โดยยกมือประนมขึ้นไหว้ ให้หัวแม่มือจรดปลายคาง ปลายนิ้วชี้จรดปลายจมูก ค้อมตัวลงเล็กน้อย เรามาดูกันทีละขั้นตอนนะคะ จังหวะที่หนึ่ง ยืนตรง ประนมมือนิ้วชิดกัน ปลายนิ้วตั้งขึ้นอยู่ระหว่างอก ข้อศอกทั้งสองข้างแนบชิดลำตัว จังหวะที่สอง ยกมือประนมขึ้นไหว้ ให้หัวแม่มือจรดปลายคาง ปลายนิ้วชี้จรดปลายจมูก ผู้ชายค้อมตัวลงเล็กน้อย ผู้หญิงย่อเข่าลงเล็กน้อย โดยถอยเท้าข้างใดข้างหนึ่งเล็กน้อย พร้อมยกมือขึ้นไหว้ หรือผู้หญิงจะปฏิบัติโดยยกมือประนมขึ้นไหว้ ให้หัวแม่มือจรดปลายคาง ปลายนิ้วชี้จรดปลายจมูก โดยไม่ต้องย่อตัวก็ได้ ในกรณีการไหว้บุคคลที่เสมอกัน ให้ยกมือประนมขึ้นเหนืออก ค้อมศีรษะลงเล็กน้อย
การไหว้ให้สวยงามแล้วก็ถูกหลักมารยาทชาวพุทธเนี่ยก็ไม่เห็นยากเลยนี่คะพี่แจนนี่
ก็ใครว่ายากล่ะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้กันมาแล้ว เราก็ต้องนำไปปฏิบัติด้วยนะ เราจะได้เป็นผู้ที่มีมารยาทที่เรียบร้อย ใครมาพบเห็นก็รักก็เอ็นดูเราไงล่ะ